ออลน e วร a ม1,500รถกระบะ Fu l l s ซ z e รุ่นปี2019มาพร้อมฝาท้ายกระบะที่ทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมทำให้ลดน้ำหนักไปได้ถึง8.6กิโลกรัมโดยผู้ใช้งานสามารถยกปิดฝาท้ายได้อย่างง่ายดายด้วยมือเพียงข้างเดียว That ทางบริษัทได้ออกแบบให้ฝาท้ายกระบะสามารถรองรับการใช้งานอย่างสมบุกสมบันโดยสามารถเลือกเปิดได้ถึง3แบบด้วยกันคือ 1. การเปิดด้วยมือซึ่งเป็นวิธีการที่ใช้ทั่วไป 2. การเปิดจากกุญแจเรโมทและ 3. การเปิดจากห้อดิสารภายในด้วยปุ่มควบคุมใต้หลังคาด้านหน้าโดยใช้เวลาเพียง2วินาทีในการเปิดอย่างนุ่มนวล We've engineered that to be plus or minus uh, 0.2 of a second, regardless of whether it's cold or whether it's hot, uh, because it's a nitrogen oil system, and the, and the nitrogen actually uh, counteracts the pressure changes with the oil based on the temperature that we have, which is exclusive to the RAM 1500. So, the bed itself is uh, 38 millimeters taller than the current truck, which offers a few advantages uh, for the customer. You obviously get more uh, storage in, in the box. Um, uh, and, and from a styling standpoint, now all of our character lines uh, line up. Um, and it also provided an aerodynamic benefit. The spoiler is completely flat and we put some crown into it. So water... ฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ Ram Box กล่องเก็บสัมภาระอนเนกประสงค์ข้างกระบะท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ram 1,500โดยมาพร้อมอะแดปเตอร์จ่ายไฟ SC ขนาด115โวลต์400วัตต์ที่ทําให้คุณสามารถต่อไฟเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆหรือชาร์จแบตเตอรี่ได้ นอกจากนั้นยังมีไฟส่องสว่าง LED เพื่อง,ง่ายในการค้นหาสิ่งของภายในแรมบ็อ LED lights on your rambox so you can see more clearly into the rambox itself uh, we have electronic solenoid uh, so you can open up your rambox uh, electronically พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลกกดปุ่มติดตามเลยตอนนี้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสําคัญ